ก่อนนะแล้วก็นำนะคะผลิตนำผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมาแก้ปัญหาได้ไหมแก้ปัญหาของผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการได้ไหม ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาได้เราก็สามารถ ทำไมคะ สู้กับคู่แข่งขันได้นะคะก็จะทำไมคะขจัดอุปสรรคต่างๆแล้วสามารถเข้าสู่ตลาดได้ปัญหาที่เกิดก็มีเยอะแยะมากมายนะคะอย่างสินค้าตอนนี้ก็ นมนะ อุปสรรคคือนม บางทีบูดกันนี่ก็ต้องนะคะตีตลาดขึ้นมาทำให้ลูกค้าเห็นว่าไม่ใช่อย่างที่ที่ข่าวออกมาหรืออะไรเราก็พยายามแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะแล้วเราก็ เอาชนะให้ได้เอาชนะคู่แข่งขันได้ในวางแผนต่างๆขึ้นมา ส่วนอันที่ห้านะคะกำหนดครองใจสินค้าหรือกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์นะคะเป็นการกำหนดว่าสินค้าเราต้องการอะไร มาก่อนได้เปรียบ นะจะสังเกตว่าสินค้าบางอย่างมาก่อนเนี่ยจะได้เปรียบนะคะจะได้เปรียบลูกค้าก็จะรู้จักก่อนนะคะและจะจดจำไปนะคะอย่างเช่นบีทหรือแฟบเห็นไหมคะคอนเกรตดากี้เนี่ยค่ะลูกค้าจะติดปากนะคะมาก่อนได้เปรียบนะคะเราก็จะทำไมคะให้อยู่ในครองใจลูกค้าให้ได้ให้ลูกค้าจดจำให้ได้นะคะ อันที่หกนะคะ ขั้นตอนอันที่หกในการวางแผนคือกำหนดสิ่งที่เป็นประเด็น สนับสนุนจุดขายนะคะเป็นการให้คำมั่นสัญญากับลูกค้าเป็นการยืนยันนะว่า แน่จริง ของเราดีจริงนะคะแล้วก็สามารถที่จะจูงใจกลุ่มเป้าหมายให้ลูกค้าให้เกิดความเชื่อถือได้ เราก็จะใช้ทางด้านอะไรคะ กายภาพก็อย่างดูไปแล้วจิตวิทยาหรือทางด้านสังคมทางด้านการอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้รูปแบบต่างๆออกมาเพื่อกำหนดสนับสนุนประเด็นจุดขายนะคะอาจจะใช้ทางด้านสังคมนะคะเนี่ย เอาดาราดังๆขึ้นมาคนหนึ่งใช่ไหมเห็นเขาใช้แล้วดีนะ เห็นไหมเดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างไม่ว่าจะครีมอาบน้ำยาสระผมนะคะก็ดูเราก็ดูว่าเออใช่เนาะเขาใช้แล้วดีนะคะกำหนดนะคะอันนี้คือนำมาสนับสนุน จุดขายนะคะอันนี้เป็นอันที่หก อันที่เจ็ดทำไมคะขั้นตอนที่เจ็ดเป็นข้อพิสูจน์นะข้อพิสูจน์เป็นสิ่งที่สนับสนุนจุดขายให้ทำไมคะให้ดูน่าเชื่อถือนะคะโดยเฉพาะเป็นการสาธิตทดสอบและพิสูจน์นะคะหรือไม่ก็ใช้พรีเซนเตอร์ที่เป็นระดับนะคะ คนทั้งประเทศรู้จักนะคะนำมาใช้เดียวดีจริงนะผมขับรถ ยี่ห้อนี้นะเยอะแยะไปเราเห็นตามโฆษณาจะใช้เป็นข้อพิสูจน์นะหรือให้ลูกค้าได้ test ได้ก่อนลองขับขึ้นมาก่อนนะคะเป็นข้อพิสูจน์ขึ้นมาว่าลองใช้ดูนะคะเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะนะคะเอ่อซื้อบ้านนะคะผ่อนเอาลองลองเข้าไปอยู่ก่อนขนาดบ้านยังต้องมีขนาดนี้เลยนะคะ ส่วนอันที่แปดนะคะกำหนดบุคลิกของตราสินค้ากำหนดยังไงคะกำหนดสินค้าว่าบุคลิกของสินค้าเป็นยังไงนะคะเอ่ออาจจะเป็นอะไรคลาสสิกหวานแหววนะคะ หรือทำไมทันสมัยอย่างเห็นไหมอย่าง สปายนะคะก็จะมีคลาสสิกมีเอ่อนะคะมีมีโกลใช่ไหมให้รู้ว่าเออโกลนี่เป็นอะไรคะดูเป็นภูมิฐานขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคลาสสิกก็ขึ้นมาสนุกสนานทันสมัยอ่าสีเขียวสีฟ้าก็ว่าไปนะคะคือกำหนดบุคลิกของตัวสินค้าขึ้นมานะให้ให้เห็นภาพนะคะให้ลูกค้าเห็นภาพนะคะอันนี้เป็นกำหนดตราสินค้าส่วนอันที่เก้าการเลือกวิธีการสื่อสารตราสินค้าหรือเครื่องมือการใช้ใน เวทีต่อสู้เป็นยังไงคะ เป็นการเลือกวิธีสื่อสารโดยคำนึงถึงความเหมาะสมของผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายสถานการณ์นะคะแล้วนำมาผสมผสานขึ้นมานะคะโดยใช้เครื่องมือเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะคะเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งขึ้นมาเพื่อความเคยชินนะคะ อย่างเช่นดูอย่างดูอย่าง ตัวอย่างที่ที่ส่งมาให้ในรูปเห็นไหมตราสินค้านะคะเราอาจจะใช้รูปแบบอะไรคะรูปแบบหลายๆอย่างรูปแบบในการโฆษณานะคะการโฆษณาเป็นอะไรก็ยังเห็นมากมายนะคะตาม โทรทัศน์วิทยุสื่อต่างๆหรือการขายโดยใช้พนักงานขายนะคะอันนี้ก็ เยอะแยะนะคะพนักงานขายยืนขายหรือโทรถามโทรคุยนะคะการส่งเสริมการขายในรูปแบบต่างๆนะคะลดแลกแจกแถมนะคะ การประชาสัมพันธ์นะคะให้รู้นะคะมีการประชาสัมพันธ์ทางอะไรคะ สื่อให้เห็นนะคะหรือฝากเข้าประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะคะการตลาดทางตรงนะคะเข้าไปถึงกลุ่มเป้าหมายเลยเชิญกิจกรรมหรือการจัดจัดแสดงสินค้านะคะเดี๋ยวนี้เยอะแยะมากมายเมืองทองธานีนะคะจัดแสดงสินค้าในแต่ละอย่างนะคะจัดโชว์รูมก็เห็นอยู่ Honda Toyota จะมีโชว์รูมโชว์อยู่ Air นะคะ Air Mitsubishi Air อะไรก็แล้วแต่จะเป็นโชว์รูมแสดงอยู่จัดศูนย์สาธิตการทำงานของสินค้าก็มีนะคะอันนี้ก็เห็นอยู่หลายๆที่ไปนะคะสัมมนาจัดสัมมนาขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าสินค้าของเราตอนนี้เป้าหมายอยู่ตรงไหนลูกค้ารู้จักไหมนะคะจัดนิทรรศการนะคะจัดฝึกอบรมหรือบริการบรรจุภัณฑ์เป็นไงคะให้เห็นแพ็กเกจได้สวยงามนะอ่านดูแพ็กเกจก็รู้ว่าคือสินค้าอะไรบางทีต้องยังไม่ต้องดูข้างในนะคะ จัดยานพาหนะของบริษัท บทที่หกค่ะบทที่หกค่ะ นะคะหรือป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอะไรอันนี้ทั้งหมดคือการเลือกวิธี สื่อสารตราสินค้าเห็นไหมเราจะใช้วิธีอะไรในการเลือกตราสินค้าเราจะมีแสดงตัวอย่างตราสินค้าอันนี้เป็นที่นิยมใช้กันมากนะคะว่าเราจะใช้อะไรเพื่อให้ลูกค้ารู้จักนะคะป้ายจอดรถต่างๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้กระทั่งรถเมล์ก็ยังมีโฆษณาหน้าข้างรถเมล์นะคะไลฟ์ผลิตภัณฑ์เป็นสื่อการใช้ผลิ ตภัณฑ์เป็นสื่อเป็นอะไรคะ ผลิตภัณฑ์ที่เห็นนะคะ อ่านดูอ่าโอเค ใช้อะไรได้มั่งนะคะ คู่มือนะอยู่อยู่ในอะไรคะ อยู่ในตัวสินค้านะ คู่มือการใช้ ทั้งหมดนี้เป็นอะไรคะ เป็นตัวอย่างการสื่อสาร ตราสินค้าที่นิยมใช้นะคะ อันที่เก้านะคะ เรามาดูต่อไปเลยนะคะ หลักในการเลือกวิธีสื่อสารตราโฆษณานะคะ หลัก นะ เลือกอะไร เลือกหนึ่งทำไมคะ ต้องมีความเหมาะสม สื่อออกไปแล้วเหมาะสมถูกต้องเข้า อันที่สองกลุ่มเป้าหมายเป็นยังไงนะคะ เข้าไปนิยมใช้ไหม สื่อเราออกไปนะคะ เลือกใช้อะไร อันที่สามทำไม สามารถเข้าถึงได้หลายกลุ่มไหม นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นหลักในการสื่อสารการโฆษณา ส่วนอันที่สี่ทำไมควบคุมไหม ควบคุมได้ไหม เราสื่อสารออกไปเราสามารถควบคุมได้ไหม ว่าเข้าถึงลูกค้า ลูกค้าเข้าใจมีความรู้สึกยังไงกับสินค้าเรา อันที่ห้าเราต้องพยายามใช้งบประมาณที่เรามีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะงบทุกทุกบริษัทเนี่ยทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยงบโฆษณาค่อนข้างที่จะสูงมากนะเราจะยังไงเราจะวางแผนการใช้งบประมาณนะคะว่าสินค้าของเราควรจะโฆษณาในช่วงไหนเวลาใดนะคะให้ได้ประสิทธิภาพที่สุด อันที่เจ็ดคือมีภาพพจน์ที่ดี นะออกไปแล้วมีภาพพจน์ที่ดีนะคะเห็นนี้ทำไมคะฮัสบี นะ มีส่วนหนึ่งช่วยเด็กโรคหัวใจอะไรเงี้ยนะคะภาพพจน์ที่ดีนะคะเป็นการทำไมคะกระตุ้นยอดขายได้นะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนอันที่สิบนะคะ ขั้นตอนแนวทางในการนำเสนอนะคะ แนวทางในการนำเสนอนะทุกเครื่องมือที่จะใช้เนี่ยจะต้องสร้างให้เกิดความพร้อมทางด้านอารมณ์นะคะว่ามีความพร้อมทางด้านอารมณ์สอดคล้องกันไหมอารมณ์อยากหิว อารมณ์ทำไมคะเออเย็นชื่นใจสร้างในอารมณ์เพื่อสอดคล้องใน ในนะคะในทิศทางเดียวกันนะคะ จะเห็นว่านะคะถ้าถ้ามีการจัดแรลลี่ที่สนุกสนานเนี่ยเอกสารที่ใช้แจกในงานทำไมคะจะต้องมีอารมณ์คือโอ้ย ดูแล้วนะมีสีสันนะคะสะดุดตาน่าสนใจ เฮ้ยน่าสนุกเลยนะเนี่ยแต่ถ้าเป็นวิชาการทำไมมันก็จะไม่สอดคล้องกันนะเพราะฉะนั้นแล้วแนวทางในการเสนอนะจะต้องสร้างอารมณ์นะคะอารมณ์ใดนะคะเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจนะคะสร้างอารมณ์ในที่นี้ก็อาจจะเป็นอารมณ์ขันอารมณ์โรแมนติกนะคะหรืออารมณ์ที่ทำไมคะคล้อยตามให้ได้นะคะส่วนลีลาเป็นยังไงคะพิจารณามุ่งขายตรงโดยมุ่งขายโดยใช้ลีลานะเช่นทำไมคะเห็นไหมล่าสินค้าประหยัด ให้เห็นลีลาของสินค้าออกมานะคะรูปร่างทนทาน พอจูงใจอารมณ์แล้วก็ทำไมดูลีลาขึ้นมานะคะลีลาในที่นี้ก็จะทำให้เกิดการยอมรับการยกย่องนะคะหรือมีอารมณ์ขึ้นมาว่า ประทับใจแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะคะทั้งหมดทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนในการทำไมวางแผน ไอ เอ็ม ซี นะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างแล้วเนี่ยในการที่เราจะทำนะคะให้บรรลุวัตถุประสงค์ของของ ไอ เอ็ม ซี ของเราเนี่ยคะเราก็ต้องมีขั้นตอนในการวางแผนไม่ว่าจะเป็นการกำหนดจุดมุ่งหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นกำหนดอะไรคะจุดมุ่งหมายกำหนดตัวบุคคลนะคะกำหนดความเข้าใจ ในตัวสินค้านะคะระบุปัญหาขึ้นมา กำหนดส่วนครองใจกำหนดสิ่ง เอ่อทำไมคะสนับสนุนจุดขายนะคะ ข้อพิสูจน์นะคะให้ลูกค้าได้เห็นหน้าสินค้าเรามีข้อพิสูจน์มีการกำหนดบุคลิกนะคะว่าทันสมัยคลาสสิก นะคะเห็นแล้วอ่อนโยนอ่อนไหวแล้วก็เลือกนะคะเลือกสื่อสารตาสินค้าในลักษณะหลายๆแบบมีด้วยกันทั้งโฆษณาขายโดยพนักงานขายส่งเสริมการขายหรือหลายๆอย่างนะคะ และอันสุดท้ายคือแนวทางการนำเสนอเสนออย่างไร อย่างที่บอกให้ลูกค้า